สบายดีทุกคน ตอนนี้อยู่สวนเด้อ ไปอยู่ป่าเนาะ นี่มากับแม่ป้า มาเอาใบตองแล้วก็ อู้ ได้หน่อบักหลายๆ เลย หน่อขมเนาะ แล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งพี้ แมงบ้ง ก็จงเอาละเหอะ แล้วก็บิวอะไร อันนี้ก็เสียอยู่บิโหเนี่ยเด เดก็จะไม่ได้ เชื่อก่อนนะก่อนนะนี่ ยุงกัดบักหลายๆ ตัว นะทุกคน บ่ฮู้ว่าภาษาลาวเอิ้นบ้งอันนี้ว่าจะใดเนาะ อาข่าเฮาก็จะเอิ้นว่า ก็เบจากว่ามามัง อันนี้จะเป็นเบจาเนาะ เฮาก็เฮาเนี่ยก็นะโวนะนะยะ งาก็หนีมอ อุเส อาบิซาจูกะ เสือเหอ เสือเหอนะมา อันนั้นที่เดปานานะเฮาพะจางสิเจ เฮอเสือ กะอาปากะ อาปาโอ้ อยู่หูนาดอแม่โห อยู่หูนาเสือเหอโหจาจีนะจาโห อาจูโตเจเนจางอะเฮ นี่นะ แมงบ้งอันนี้โคตรหลายเลย อยู่ป่านี่นะ เห็นบ่ทุกคน อันที่ใบตองมันขาดๆ นี่นะ แม่นอันตัวบ้งนี่แหละ เป็นผู้กินเนาะ นี่เบิ่งแม่ นี่ และบางคนนะ เขาจะบอกว่าแมงอันนี้นะ สามารถกินเป็นอาหารได้นะ กินกับข้าวได้ว่าซั่น แต่ส่วนตัวก็บ่กล้ากินเลย แมงอันนี้ต่อยเจ็บได้ แมงบ้งเนี่ย แต่กี้ต่อยข้อยสองตัว บวมเลย โห เนี่ย เยอะมาก แม่แม่ดงอ่ะเช สวดจะเลย ก็มาเนี่ยจะเลยดิเฮ มือก็จงอ่ะเฮ ไผกินแล้วมาเอาไปกินเลย <laughs> พี้นะ หลายสุดเป็นตาย้านนะ โอ้ย อ่ะ แม่ป้ากับข้อยก็มาเอาใบตอง ได้หน่อบักหลายๆ ใบตองนี่เอาไปเฮ็ดฮีตคองเนาะทุกคน เยอะ แล้วข้อยก็ นี่นะ หน่อขม ยามนี้ก็แบบหมดฤดูกาลแล้วเนาะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ สิไปเลย ขึ้นดอยลงดอยไปเลยนะ ใบตองกินหมดตัวบ้งหั่น เชนะจะจีนะ จูนะจะจีงะ จะหงะมามาเนี่ยแฮเซ เซนะมา เห็นบ่ มันกำลังกินหั่น แมงบ้งกินใบตอง ต่อยคนน่ะเจ็บสุดเลย อาจจะไม่ได้มาโทษเดียว ไป พี่ได้หน่อหลายเลย คนภูลงดอย เบิ่งเหือ พี่มาพี่ เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่ หญ้าหลายสุดเลย แต่ยังถาพะยังไงไกลๆ แต่ยังถายังไง ก็จะตาออก มอเนี่ยก่อนเนี่ยก็เสก็ผิวเนี่ยดูเนี่ยดอก จาเนี่ยจาเนี่ยใจนะ เหือก็หลาย โดนตัวยุงกัดไปแด่ โดนอันแมงบ้งตะกี้หั้นนะ ต่อยได้เจ็บได้ สองบ่อน สองบ่อนเลย ตอนนี้กำลังกลับเฮือน เขาเอารถจักรมาเลย มาสวน ลงดอย นั่นนี่ท้ายแม่นะ โอ้ มันเดเข้า โอ้ มันเดฮะ มื้อนี้แม่ป้ากับอันข่อยนะ เข้าป่าไปเอาใบตอง แล้วก็ได้หน่อขมมาพร้อมเนาะ เนื่องจากว่ามื้ออื่นนี่จะเป็นมื้อสันวันดี อ้ายเอาลูกไผ่มาเฮือนเนาะ ก็เลยว่า ไปเอาใบตองมาเฮ็ดของ ได้หน่อขมหลายเลย ยามนี้ก็หน่อขมก็หมดยามแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้คือโชคดีของเฮาไปแล้วก็เห็น เนื่องจากว่า อ๋อ ช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน แล้วก็บ่ทันเข้าป่า ก็เลยว่ามีหน่อให้เฮาได้เก็บหลายหลายแบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนกำลังมาเด้ พากันกลับเฮือน นี่ บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละ โอ้ ขึ้นภูลงดอยมา เมื่อยเติบได้ สองแม่ป้ากับหลานเนาะ ก็กลับมาเฮือนแล้ว แต่ว่ายังอีกจักหน่อยจึงจะฮอดเนาะ ฝนตกแด่ แล้วก็มีแดดแด่ ผสมผสานกัน บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละ สามุนยังมาเถอะ ก็มันชบปลาจบยกฉาทานในจงอะเถอะ จักงัวไผตุ้ยเถอะตุ้ยวะ เฮ้ย นี่สิฮอดบ้านคนแล้วได้นี่